สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ตอนนี้ยูทูบเบอร์สายบ้าน เลือกข้างแล้ว ถล่มทนายสกตามคำสั่งหัวหน้าประเทศกกอก ส่วนวงแหวนหลายคนกำลังดูทิศทางลม แต่เจ้าปู่ถล่มเถียงนา หวังจะนำทีม คาดว่าวีระหลงนางเต จะต้องตามแน่ๆ เพราะเคยโดนสกเล่นงานจนต้องลบโพสต์ ที่น่าจับตามองที่สุดก็คือ นางเต้ มันจะกล้าสวนกระแสพวยไหม เงินไม่มีจะหย่าไส้สวนไอ้พวยก็อดตายเท่านั้น แต่อีฉันจ้องอย่างเดียว สกจะมีไข่พอจะตอบโต้ไหม หรือปล่อยไปให้โดนปหกหยาม เพราะตัวเองทำพลาดไปถนัดใจ เกมนี้ปหกเป็นต่อ นิติศาสตร์ ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า วันนี้มีความสุขมากค่ะป้า เป็นทนายไม่ใช่แค่มีคุย ศักดิ์ศรีมันต้องมี และต้องเสียงดังกว่าศักดิ์ขาวดำ ถ้าเล่นงานโสโก มันจะรู้ตัวไหมว่า ชีวิตมันอาจสั่นคลอน ทนายเบิ้มกับสกเขารักกันเหมือนเดิม เหมือนกับพี่น้องอยู่นะ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ไม่จริงค่ะ ถ้ารักเป็นพี่น้อง สกคงไม่โดนสลัดทิ้งเหมือนผ้าเช็ดทีน แบบนี้ พวยรู้ว่าสกเป็นแบบไหน ยังไงพวยก็ไม่เอา พวกแพงแต่ห่วย งานนี้เพื่อจะต้อนพวยไว้ เบิ่มยอมตัดเศษผ้าขี้ริ้ว อย่างสกทิ้ง เพื่อไทยสำคัญกว่า เดี๋ยวสกคงไปโพสต์ถ่ายคู่ดินฟ้าอากาศเหมือนเดิมค่ะทุกครั้งที่มีดราม่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าน้ำต่ำถ้าไม่บ่งออกปวดแป๊บอยู่ตลอดเวลา มันสอนให้เราได้รู้ว่าเห็นขี้กองอยู่อย่าเอานิ้วไปจิ้มทะเลาะกับขี้ยังไงเราก็หมิ่น กรรมเริ่มทำงานล่ะ ดูดีๆเหมือนจะหันหน้าแยกฟันใส่กันเองล่ะ และป้าบุหลันก็ยังได้มีการโพสต์ถึงประเด็นที่แต่นั้นออกมาพูดถึงทนายสก โดยแตนได้ออกพูดถึงประเด็นต่างๆที่ตนและสามีได้ไปขึ้นศาลเมื่อวานโดยไม่มีทนายสกไปด้วย ป้าบุหลันจึงได้มีการโพสต์คลิปและก็โพสต์ข้อความที่ว่า ต้องเจอแบบนี้ไงแตนคนหนึ่งบอกไม่เท แต่ไม่เตรียมอะไรให้เลย ลอยแพเต็มๆแต่อีกคนหมดใจไปไม่ไหว บอกตรงๆผมเทนะทางใครทางมันแต่หน้าที่ทุกอย่างทำเต็มกำลังเอกสารทุกฉบับจะเอาอะไรผมส่งมอบให้ทันเวลาทุกอย่างเพื่องานแม้จะไม่มีใจแล้วไชย์พลจำวันที่อัยการส่งฟ้องศาลกระทันหันได้ไหม จำวันที่ตัวเองนั่งลงร้องไห้ราวกับเด็กหลงทางทนายคนไหนที่ทางหนึ่งมีอีกงานอีกทางถือโทรศัพท์คอยเป็นกำลังใจให้ตลอด อีฉันทราบเพราะวันนั้นอีฉันก็สแตนบายสำหรับข้อมูลเตรียมพร้อม ไชย์พลยังจำได้ไหม ทนายคนไหนที่ใจอยู่ข้างๆแม้ตัวจะห่าง วันนี้กับทนายที่บอกว่าผมไม่เท แต่ทิ้งให้ดิ้นรนเอง ทนายใหม่ก็ไม่มีที่ติดต่อ ใครคนไหนจริงใจกว่ากันไชย์พลรู้หรือยังมีเพชรแท้ปล่อยลอยหายจนไหววอด ไปหลงพอดหลงพำจุกน้ำมะเน็ด เห็นว่าสวยพาวแสง แรงกว่าเพชรจุกน้ำมะเน็ดแพงแต่ห่วยพวยไหมละมึง
ไม่ฟ้องหรอกค่ะ เราคุยเข้าใจเราเข้าใจ แต่ที่เราคุยเราพูดอ่ะ มันอาจจะแค่ความน้อยใจแค่นั้นเอง รู้ไหมคะวันนี้ป้าไปที่ศาล เราไปแล้วต้องไปเปิดหา เราต้องเดินไปหาว่าเราอยู่ห้องไหน คดีของลุงเนี่ยจะอยู่เขาเรียกอะไรอ่ะ บัลลังก์ใช่ไหม อยู่บัลลังก์ไหนก็ต้องไปเปิดหา เปิดหา เปิดหา เราไม่รู้ว่าทนายคนใหม่ท่านมาเนี่ย ท่านอยู่ห้องไหน เราไม่มีเบอร์โทร เพราะอะไรคะทุกคน ต้องขออนุญาตนะคะขออนุญาตท่านนะท่านทนาย ท่านชี้แจงเมื่อเช้านี้ต้องขอโทษจริงๆ วันนี้ป้า ไปเปิดหารายชื่อหาคดีที่ของลุงว่าจะอยู่บัลลังก์ไหนบัลลังก์ไหนจนเจ้าหน้าที่ของศาลเนี่ยท่านมาแนะนำ ซึ่งเรามีทนายอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่าทนายท่านอยู่ไหนท่านไม่ผิดหรอกค่ะท่านแจ้งว่าท่านมีธุระ ท่านไม่ผิดนะ เพียงแต่เราน้อยใจตรงที่ว่า ต้องใช้คำว่าน้อยใจเนาะ ต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าไหม ผมให้ทนายคนนี้ไปแทนนะ เบอร์โทรเขาเบอร์นี้นะ ถ้าพี่หาเขาไม่เจอพี่โทรติดต่อเขาเบอร์นี้นะ เขาชื่อนี้ชื่อนี้ คือเราจะได้รู้เราไม่ห่วงหรอกว่าทนายไม่มาไม่เป็นไรเพราะว่าทนายแจ้ง จริงๆน่าจะพูดในไลฟ์สดนานแล้วว่าสามสิบผมไม่มา อันนี้เราก็นึกว่าท่านพูดเล่นหรือพูดจริงเราไม่รู้ แต่ท่านพูดก่อนที่เอกสารที่ท่านโชว์จะมาอยู่แล้ว เอกสารท่านโชว์มาทีหลังแต่ท่านพูดนะก่อนตั้งแต่วันที่สืบพยานเสร็จ อันนี้ไม่ใช่ว่าจะให้ทัวร์ลงใครหรืออธิบายให้เข้าใจเหมือนท่านอธิบายเมื่อเช้าแต่ท่านอธิบายไม่ชัดเจน เราทุกคนที่นี่เข้าใจ เพียงแต่เมื่อเช้านี้ป้าสะอึกคงที่ว่าคือเรามีทนายแต่เราต้องไปเดินหาบัลลังก์เองไปดูรายชื่อว่าเราอยู่บัลลังก์ไหน ท่านทนายจะมีธุระเราไม่ว่า คือโพสต์ในวันที่ใกล้ๆจะ คือป้ารู้ว่าท่านโพสต์หนึ่งคือป้าไลฟ์สดอยู่วันหนึ่ง จำไม่ได้วันไหนแล้วมี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามา ว่ามีโพสต์ ทนายโพสต์แบบนี้แบบนี้นะ ป้าก็เดาๆพูดไปซึ่งมัน ซึ่งมันใกล้กับวันนี้ว่าเมื่อวานนี้หรือเปล่าที่ป้าไลฟ์ใช่ไหมเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตอนเช้าหรือเปล่า ซึ่งมันใกล้กับวันซึ่งเราไม่รู้เลย เราแค่จะติงนิดนึงว่า ถ้าคุณจะให้คนไหนมา แจ้งเบอร์โทรเขาหรือไม่ก็ส่งไลน์รูปหน้าตาเข้ามาก็ได้ อย่างนั้นก็เบอร์โทรให้ บอกว่าเบอร์โทรคนนี้นะผมจะให้พี่ติดต่อกับทนายคนนี้นะ เราจะไม่ว่าท่าน ท่านชี้แจงเมื่อเช้าอ่ะ ป้าไม่รู้ว่าชี้แจงด้วยเหตุผลกลใดมันไม่ชัดเจน ท่านโทรแจ้งลุงหลังจากที่ป้าไลฟ์สด ไปแล้ว ถ้าป้าไม่ไลฟ์สดป้าไม่รู้ว่าท่านจะโทรแจ้งไหม ป้าไม่ได้ว่า หลายคนบอกว่าในวันตัดสิน ทนายหลายคนใช่ไหมว่ามันไม่ผิดหรอกที่ทนายไม่ไป เราก็ว่าไม่ได้ผิด เพียงแต่ท่านต้องบอกเราก่อนแค่นั้นเอง ชอบไลฟ์สดเรื่องสำคัญใช่ค่ะทุกคน คนอื่นไลฟ์มันไม่เป็นไรค่ะแต่พอป้ากับลุงไลฟ์พูดความจริงเนี่ยมักจะผิด มักจะไม่เกรงใจใครเลยความคิดของของหลายคนแบบนั้น เพราะเราให้เกียรติค่ะเราให้เกียรติในหลายๆเรื่อง
เขาเจ้าเม้นแล้วผู้น้อยไม่คิดจะโทรหาทนายก่อน
แล้วผู้น้อยไม่คิดจะโทรหาทนายคือเราไม่ทราบว่าทนายจะไม่มาค่ะทุกคน ทนายต้องแจ้งเราอยู่แล้วว่าท่านทนายไม่มานะ ผมติดธุระนะคือเราไม่รู้ว่าทนายจะติดธุระ คือเรา ขออนุญาตนะคะ คือเราจ้างท่านมาแล้วอ่ะถ้าท่านบอกว่าวันสุดท้ายผมไม่ได้มานะผมให้คนนี้มา เขาก็ต้องโทรบอกว่าเขารู้ว่าเขาติดธุระแต่เราเนี่ยไม่รู้ว่าเขาติดธุระแค่นั้นเอง ก็แค่นี้ปัญหาเรื่องมันมีอยู่แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ไม่มีอะไรค่ะแค่ป้าไป คือมันสะอึกตรงที่ว่าเราขึ้นไปแล้วเราต้องไปหา คือเราก็ไม่เคยแหละเราไม่รู้ว่ารู้คือไปเปิดแล้วเห็นเห็นลุงต้องไปเปิดหาต้องไปอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เอก็เราจ้างทนายแล้วอะ ทนายไลฟ์ มันดูดีค่ะเพราะท่านมีตำแหน่งมีหน้ามีตาอะไรอยู่แล้ว แต่เราก็แค่ ถ้าจะบอกว่าแค่ชาวบ้านก็ผิดอีกพี่น้อง เป็นชาวบ้านที่ไม่ธรรมดา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดก็จบแล้วค่ะป้านะเราก็สู้แบบ ของเพื่อนกันนี่แหละเดี๋ยวเราไปกันประสบการณ์วันนี้มันบอกแล้วว่าต้องไปหาบัลลังก์นี้นะอะไรนี่นะ ใช่ค่ะพูดมากมันดาบสองคมป้าว่าอย่างนี้ป้าป้าเจอดาบดาบหกคมแล้วเนี่ยชีวิตเราเนี่ย ไม่ใช่แค่ดาบสองคม สื่อสารกันผิดไม่ผิดหรอกค่ะเพิ่งน้อย ขณะท่านบอกท่านโทรหาลุงแล้ว แต่ป้าถามลุงคือท่านโทรหลังจากที่ป้าไลฟ์สดลงแล้ว เอาให้ชัดค่ะให้ชัด ส่วนจดหมาย จดหมายก็ มาจากมามาก่อนมามาทีหลังนะที่หลังจากท่านไลฟ์แล้วครั้งหนึ่งท่านเคยไลฟ์แล้วไลฟ์บ่อยด้วยนะที่ว่าสามสิบผมจะไม่มา ไม่ใช่ว่าท่านเจอจดหมายแล้วท่าน ท่านมาบอก ท่านบอกก่อนหน้านั้นแล้ว แต่แต่รอบนี้ท่านก็เอา จดหมายมา บอกว่ามาด่วนจดหมายนี้มาด่วน แต่ถ้าใครที่ดูไลฟ์สดท่านก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่าท่านเคยไลฟ์อยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอ่ะที่มุกดาหาร แล้วก็ ช่างพงนี่แหละมาพูดกับป้าวันนั้นบอกว่าป้าป้าทำไมทนายถึงจะไม่มาวันที่สามสิบ ใครๆก็ที
ต้องแล้วแล้ว
<laughs>